เมี่ยงหมี่หมูสามชั้น เรานำเส้นหมี่นะคะลงไปลวก วันนี้ใช้เส้นหมี่ข้าวกล้องค่ะ นะคะ ลวกให้นิ่มนะคะ แล้วก็เอาขึ้นจากน้ำสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ จากนั้นทำน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสูตรแซ่บของเราก็จะมีกระเทียมนะคะ ตำกระเทียมแกะเปลือกออก นะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ตำพริกกับกระเทียม ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอพริกกับกระเทียม เริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราจะปรุงรสกันค่ะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บมะนาว แล้วก็น้ำปลา 3 อย่างนะคะ ให้ได้3รส ชิมให้ได้3รสตามชอบนะคะ แซ่บถึงไหนถึงกันไปเลยค่ะ ตักน้ำตาลปี๊บเข้าไปนะคะ ช่วงนี้ นะคะ เราก็บีบมะนาวลงไปด้วย มะนาวแพงนะคะ แต่เราไม่สนค่ะ เพราะเราต้องการความอร่อย บีบมะนาวเนี้ยจนหมดแล้วนะคะ เราชิมรสแล้ว แล้วก็เพิ่มอีกรสชาติหนึ่งก็คือน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ 3รส ถั่วนะคะ เราไม่ต้องตำใส่ครกอะค่ะ ตัดปากถุงแล้วก็ตำในถุงนี้เลยนะคะ ง่ายดี สะดวกด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนำหมูสามชั้นที่เราต้มไว้นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ หรือจะชิ้นใหญ่กว่านี้ ชิ้นบางกว่านี้ตามชอบเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็ไปจัดเรียงบนจาน จัด วางเรียงให้สวยงามเลยค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เรามาเตรียมน้ำผสมน้ำจิ้ม นะคะ น้ำจิ้มสุดแซ่บของเรา บวกกับถั่วป่นค่ะ ผสมกัน รสชาตินัวอร่อยมาก ขั้นตอนที่เราชอบที่สุดคือขั้นตอนการชิมค่ะ วางผักสลัดลงไปนะคะ หรือถ้าชอบผักอย่างอื่นจะใช้ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ วางเส้นหมี่ลงไปค่ะ วางหมูสามชั้นลงไป ตักน้ำจิ้มราดไปเลย อร่อยลุย